มาเครื่องบินก่อนเหรอ
อืม
โนมิ
ครับ
เอบิน
พาไปบินนั่นแหละครับเดี๋ยวพาไปดูเครื่องบิน อืม
คาบาบาบังบิน
ใช่ป๊าป๊าจะพาไปบิน เครื่องบินอยู่ไหนลูก
เนเบ้
เครื่องบินอยู่ไหน อยู่ไหน เครื่องบินอยู่ไหน อยู่ไหน
นี่ดู
ฮะ
นี่ดู
นี่จุย
นี่ดู
โอ้ ป๊าพาไปดูเครื่องบินแล้วไปดูน้องบินหรือไปดูเครื่องบินลูก
บิน
อ๋อไปดูเครื่องบินไม่ได้ไปดูน้องบินใช่ไหม
บิน
อืมอืมอืม เพราะถ้าฝนตกจะได้ดูเครื่องบินไหม
บิน
เราก็ได้ดูเครื่องบินแล้วเครื่องบินเครื่องบินอยู่เครื่องบินจะอยู่ที่ไหน เครื่องบินอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน
ดีมู
อยู่ในมือมือได้ยังไงอะ ท่านเครื่องบินนี่ไงลูก มาดูกับแบบนี้เร็ว มันไปแล้วอะหนูไม่เห็นนะหนูไปเล่นนู่นไงเห็นไหมนู่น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 เห็นเครื่องบินไหม
กินกิน
เออเครื่องบินเห็นไหม เห็นอยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
กิน
นี่เห็นไหมเครื่องบินมันไปบินบนฟ้าแล้วเห็นไหมไปดูแต่รถไม่ดูเครื่องบินเลย อือหือ
นี่
อือหือ
บิน
เครื่องบินนู่นไปไกลแล้วนู่นนะโอ้ยไปอย่างไกลเลยเดี๋ยวพาไปดูเครื่องบินตอนขึ้น ดูดิฝนจะตกก่อนไหมเนี่ยจะได้เจอเครื่องบินไหมนะ เจอไหม จะได้น้ำไหมวันเนี้ยเครื่องฝนจะตกก่อน
ลงแล้ว
ฮะ
ลงแล้ว
ใช่ฝนตกแล้วจะดูเครื่องบินไหมเนี่ย
นี่นะ
ไปแล้วมีบอกแล้วว่าให้มันนั่งกับแบบนี้
น้ำน้ำ
ไปแล้วข้างบนเนี่ย
รู้แล้ว
มืด
มืด ก็มันมืดดิฝนจะตกอ่ะ
บิน
ไหนไม่เห็นบินขึ้นเลย
บิน
บินบินในบินไม่เห็นบินขึ้นขึ้นเลย
มามี
ครับ
เบ้
อะไรนะลูก
เบ้
อะไร
เบ้บินเบ้
เครื่องบินแบบเบ๊แบบเบ๊อะไรไม่เข้าใจก็เครื่องบินโบเบ๊ก็มันก็โบเบ๊สิจะมีได้ไง เครื่องบินยังไม่ขึ้นเลยก็จะเห็นได้ไงอะคะ เครื่องบินโบเบ๊
เบ้
มีแต่ท้อง
บิน
อืม
บิน นี่บิน นี่ เนี่ยอยากไปเลยเลย
นู้นน่ะลูกเติ้ลมันวิ่งอยู่นะ นู้นน่ะมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมดูน่ะ
นี่นี่
นู่นขึ้นอยู่น่ะ
นี่บิน
อันนี้ก็บินนั่นแหละก็เครื่องบินไงก็นู่นไงกำลังขึ้นไง เห็นไหม
ดอก
มันไม่ตกหรอกลูก มันจะตกได้ไง
นู่นนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นมาแล้วนู่นเห็นไหม
ไหน
นู่นฝั่งที่มันลงนู่นนะ
โอ้มันลงมันจะเห็นได้ไงไกลขนาดนั้น
กำลังมากำลังขับมา
อ้าวทำไมเลือกเครื่องนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วมันเลื่อนไปนู้นนะพี่ มันจะขึ้นเหรอ
นี่
เขาจะเลี้ยวเข้าไปในอาคารดิ
อ๋อ
อาคารผู้โดยสารไง
อ๋อ
มามาแล้วมาแล้วนะเห็นไหมมาแล้วสีเหลืองเหลือง
นู่นนู่นสีคันสีเหลืองเหลืองลูกเห็นไหม
เหลืองมาแล้ว
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมดื้อ
เหลือง
ว้าวว้าว ว้าว
ไปนู่น ไปนู่น
ไหนลงแล้วใช่ไหม เครื่องบินลงแล้ว ฮะ เครื่องบินลงแล้ว
นี่นี่ เอ๊ะ ป๊าป๊า
ครับ
นี่ นี่ ป๊าป๊า
ครับ
อีกแล้ว
นู่นนู่นเครื่องบินมาอีกแล้วนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นน่ะ เครื่องบินมาอีกแล้วนู่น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 กำลังจะลงกำลังจะลง เครื่องบินกำลังจะลง
นู่น
นู่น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 
มามี
ร้าน
หันมาหามีเร็ว นะคะหันมาหามีเร็ว
เห็นไหมเห็นไหมกำลังลง เห็นไหมรถเครื่องบินกำลังลง นู่นกำลังลง ไหนไหนกำลังลง มายังมายังมายังเครื่องบินมาแล้ว นู่นนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนมายัง โอ้กำลังลงเครื่องบินกำลังลง กำลังลง ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้ว
เห็นแล้ว
เห็นหรือยัง
อ๋อตรงนี้เป็นการบินไทย
นี่เลยกำลังลงเห็นไหมกำลังลง
เห็นไหมนี่จัดนั่นเครื่องบินกำลังลงเห็นไหมลูก นี่ไงเห็นไหม เห็น
นี่
โอ้โหนี่มันกำลังลงไปแล้วลูกเห็นไหม โอ้ดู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 อะไรเครื่องบินเร็ว
ไป บายบายเครื่องบินบายบายบายเครื่องบินเร็ว
นี่บิน
เครื่องบินบายบาย บายบายเร็ว
ไหน
ครับ
บิน
เครื่องบินครับ
ทำไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้ดูเครื่องบินเหรอ ไหนเดี๋ยวตื่นเต้นทำไงนะตื่นเต้นเย้
ไปกุนบิน
เครื่องบิน
ตื่นเต้นไหม
นน
ตื่นเต้นได้ดูเครื่องบินไหมลูกตื่นเต้นไง
นี่ นี่ไหน
อยู่ไหนหนูอยู่นู่นเหรอ อยู่ไหน
เครื่องบินขึ้นแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บา
บ๊ายบาย
ย บาย
บ๊ายบาย
บาย